เอาละครับ ข้าวของที่เรารอคอยนะ <sighs> มันอยู่ใน list ที่ผมอยากได้มานานแล้วครับขาจาน SUBROSA Big Bitchin ส่งตรงจาก บี เอ็ม เอ็กซ์ to Home นะต้องขอบคุณทางร้านมากที่ ให้ ผมจองล่วงหน้าได้เดือนหนึ่งเลยนะ เดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะ เดี๋ยวจะมาดูสินค้าของเรากันนะครับ โอเคมาแกะกล่องกันดีกว่านะ พัวเข้าไปโดนขาจานขาดตลกเลย โอเคมาเปิดกล่องกันครับ อ่า เห็นติ๊กเกอร์มาแล้วครับ เปิดกล่องมานี่ติ๊กเกอร์มาก่อนเลยครับ โอ้อันนี้เราจะมาเปิดไปพร้อมกันเลยนะ เล่น บี เอ็ม เอ็กซ์ มาก็ ไม่เคยซื้อขาจานมือหนึ่งสักทีนะ เคยแบบมือหนึ่งของแต่งนะ ปกติซื้อแต่มือหนึ่งของแบบประกอบรถเฉยๆ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะติ๊กเกอร์กันนะ แกะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะ เราจะมาแกะกันว่า เขามอบสติ๊กเกอร์อะไรมาให้ผมบ้างนะ อืม โอเค อ่า มาแล้ว เราจะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น โลโก้ของซิมอนบาราโคนะครับ ตัวนี้เราจะมี SUBROSA ขนาดไซส์กลางนะ สองชิ้นนะ อันนี้ผมขอเขาไว้เป็นพิเศษนะ สองชิ้น แล้วก็ SUBROSA Rose นะ เป็นกุหลาบคั่นแล้วก็เป็นตัวหนังสือ ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวรีตัมนะ SUBROSA รีตัมสองพันยี่สิบนะตัวนี้ แล้วก็ SUBROSA Big Logo นะ ตัวโลโก้ตัวใหญ่เลย มาทีนี้เรามาดูพระเอกหลักของเราดีกว่า พระเอกหลัก นี้โฟมนะกันกระแทกอย่างดีแน่นอนนะ ของราคาครึ่งหมื่น <laughs> อ่า มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับผม ขอคว่ำกล่องเลยเฮีย คว่ำคว่ำกล่องเลยครับ มา เอามาเปิดกันดีกว่า แป๊บนึงนะขอเชี่ยไอ้นี่ออกก่อน อ่า ตื่นเต้นครับ จะได้ประกอบแล้วครับ หลังจากรอมาเดือนหนึ่งแล้ว รถนี้มาพร้อมหมดแล้ว โอเค มาแล้วโลโก้ ทาดา SUBROSA นะครับ ขาจานตัวนี้ อุ้ยกู มือไม้สั่นไปหมดแล้วฮะ ของมัน ของมันร้อนนะนะคนก็ร้อนไอ้เหี้ย โอเคมาเดี๋ยวมาเปิดกล่องกันเดี๋ยวมา อันนี้กล้องแป๊บหนึ่งนะ ของแพงๆซื้อได้นะ ขาตั้งกล้องไม่ซื้อไอ้เหี้ย ถือถ่ายเอา นี่โลโก้ข้างหลังก็มีนะ ถุงนี้แม่งเหนียวยังเลย ว้าวว้าวว้าวมีการ front flip my phone ด้วยนะ <laughs> มาแล้วจ้า นี้ข้างข้างหลังกล่องนะ เราจะมาดูที่แพ็กเกจก่อนนะฮะ ข้างหลังกล่องนะเป็นโลโก้ SubRosa นะ เป็นโลโก้ตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็ข้างๆนะฮะเนี่ย SubRosa นะครับ ข้างหลังก็เนี้ย SubRosa นะครับ The product นะ is not intended for use by children under the age of thirteen Made in ไต้หวันนะครับ เนี้ย SubRosa Big Bitchin นะมันไม่โฟกัสวะเนี้ย SubRosa Big Bitchin Crank นะโคมสีโครเมียมนะ ร้อยหกสิบห้ามิล อ่าข้างๆก็โลโก้เช่นกัน นี้ทางข้างหน้ากล่องนะจะเป็นอย่างนี้ นี่อย่างนี้เลยเว้ยเกะกะวะลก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 เอา มาเรามาเปิดกล่องกันดีกว่านะครับ ปึ๊บมา มาแล้วมาแล้ว นี่พระเอกหลักของเราอยู่ในห่ออย่างดีนะครับ นี่ SubRosa อันนี้แกนนะ แกนกลวงนะ hollow แกนกลวงยี่สิบสองมิล แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งโอ้โห น้ำหนักกำลังดีแล้วถือว่าค่อนข้างเบาเลยแหละ เบาหวิวเบาหวิว ขาจานเหรอ <laughs> ตัวกูอ่ะเบาหวิว นี่ก็เป็นพวกน็อตทั้งหลายแหล่นะ จะประกอบไปด้วย น็อตยึดขาจานนะสองฝั่งแล้วก็น็อต ขาจานนะครับผมน็อตใบจานอ่าอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ชุด ตอกตีออกนะครับ ชุดนี้ก็จะแถมมาด้วยอ๋อมันหนักเพราะชุดนี้นี่เองก็ว่าทำไมมัน ในหน้าฉลากบอกโลกว่าเนี้ย ไหน SubRosa นะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะมา แกะถุงกันนะ ซึ่งขั้นตอนนี้ผมต้องใช้สองมือหน่อยแล้วกันนะ ก็ไม่เป็นไร ผมไม่รีบ เราจะดูไปด้วยกันนะ การขั้นตอนการแกะ โอเคมา มาที่ไอตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาตัวรองก่อน ตัวหลักเดี๋ยวค่อยเพิ่มเพิ่มเข้ามา เอาตัวรองก่อนนะ ตัวรองก็ได้แก่ตัวตอกนะ ตัว ตีขาจานนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นตัวน็อต ตัวนี้น่าจะตอกเข้าไปในโบลนะ ไม่ใช่ตอกอะตัวนี้สวมเข้าไปแล้วเอาตัวนี้ขันเข้าไปนะ ตัวนี้จะดันขาจานออกมาเขาเรียกว่าดูดดูดขาจาน นะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ โอเค มาที่ชุดต่อมาครับ เป็นพระรองเช่นกันนะ ชุดน็อตนะ ชุดน็อต โอเค มาดูชุดน็อตกัน ชุดน็อตนะ นี่เป็นเบอร์แปดนะ เป็นน็อต chromoly เบอร์แปดแกนกลวงนะ hollow ไม่มีสกรีนนะตัวนี้ จะไม่มีสกรีนมาให้นะ ไม่มีสกรีนอะไรเลย ถ้าเป็น Shadow Killer เนี่ยจะสกรีนตัวนี้มานะครับ ตัวน็อตโบนะ อันนี้เป็นน็อตยึดขาจานนะฮะ ยึดใบจาน ผมพูดผิดแล้ว อันนี้ก็น็อตยึดใบจานเช่นกันนะสำหรับใบจานที่รูยึดน็อตเนี่ยเล็กเล็กลงมาจากไอตัวไซส์ปกตินะ โอเค เราปล่อยไหลไปก่อนนะ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ค่อนข้างเบานะ เบาอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็แต้มไอตัวนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจไม่ไม่รู้นะฮะ ไอตัวสีน้ำเงินเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำยากันกันคายนะกันน็อตคาย เวลาสมมุติว่าถ้ามันไม่มีตัวเนี้ยเราใส่เข้าไปแล้วมันกระแทกกระแทกบ่อยๆนะครับ มันจะคายตัวออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นช่วยตัวเป็นตัวช่วยประสานเข้าเกลียวนะฮะโอเค เรามาที่นางเอกก่อนนะ เดี๋ยวพระเอกมันทีหลัง เอาที่นางเอกก่อน นางเอกตัวตัวผู้ไอ้เหี้ย อ่าโอเค เป็นแกนนะ แกน แกน chromoly แบบแข็งนะ เป็น มันก็แบบแข็งอยู่แล้วแหละ เป็นอบชุบนะ เขาเรียกนะ ลมลม เขาเรียกว่าอะไรวะ ชุบแข็ง ชุบแข็ง เออเหี้ย โอเค เราฉีกไปเลยไม่เป็นไร เพราะยังไง เดี๋ยวมันก็ต้องไปอยู่กับรถเราแล้วนะ เนี่ยแกนกลวงนะ ยี่สิบสองมิลนั่นเองนะ เนี่ย ตัวแกนก็จะมีเคลือบจระบีมาเล็กน้อยนะ ข้างในนี่เป็นแกน hollow นะ กลวง ยี่สิบสองมิล น้ำหนักก็โอเคฮะกำลังดี ก็ค่อนข้างหนัก แต่ก็แน่นอนเพราะว่ามันหนา มา มาถึงพระเอกหลักของเราละ ตัวนี้นี่ นี่แหละ ที่ที่เราที่ทุกคนรอคอย รวมถึงกูด้วยนะแป๊บนึงนะ ไอตัว product เนี้ยนะฮะ SUBROSA Big Bitchin เนี่ยมันออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบสี่ ไปปลาย สองพันสิบห้า นะ โอเคมาแล้ว นี่ฮะ สีโครเมียมนะ โครเมียมขนาดไหนก็ดูเอานะ เห็นเงา เห็นเห็นเงาไหม เห็นเงาไหม นี่ฮะ โครเมียมวิบวับเลยนะ โอ้โห โคตรสวย เนี่ย SubRosa โลโก้นะ SubRosa หนึ่งร้อยหกสิบมิลนะ L นะ L มาจาก light นะ ฝั่งซ้ายนะครับ อู้สวย สวยสัตว์ โคตรสวยเลย สุดยอด มาอีกข้างหนึ่งครับ แม่งก็ไม่ได้ต่างกันหรอกไอ้เหี้ย เพราะมัน มันจะให้ขาสองแบบมาสองข้างไม่ได้นะเว้ยไอ้เหี้ย มันก็ต้องแบบเดียวกันแหละครับ โอเค ชาดาโหความโครเมียมมาดูความโครเมียม เมี่ยมไหมดูดิ ดูดิ เงาวิบเลยอะ เนี่ย SubRosa Big Bitchin นะ โอ้โห สวยสัตว์ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะ ประกอบชุดขาจานนะ เข้าเฟรมนะ แต่เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวผมจะขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ ของในฝันมาถึงมือแล้วมันต้อง มันต้องมาให้สุดนะ อืม ขอวางกันนะ ขอวางกัน นี่ขอวางจัดจัดท่าแป๊บหนึ่งนะ ขอจัดฉากแป๊บหนึ่งนะฮะ ทุกคนใจเย็นๆนะครับ ผมเข้าใจว่าทุกคนตื่นเต้น หรือว่ามีแค่กูที่ตื่นเต้น น่าจะมีแค่กูแหละ นี่ก็ได้แต่น็อตสองตัวนะ แล้วก็ไอ้นี่ น็อตสองอัน เดี๋ยวเราเอา prop มาเพิ่มก่อนนะครับ เพื่อความยิ่งใหญ่ที่เยอะขึ้นแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับ มามาต่อกันนะ ถ้าหลายๆคนถ้าติดตาม Facebook ผมเนี่ย พวกคุณจะรู้นะฮะว่าผมเนี่ยเป็นแฟนเดนตายของ SubRosa นะครับ และนี่ก็คือใบจาน SubRosa Bandit นะ ยี่สิบห้า ฟัน นี่ก็จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่สีอย่างนี้นะ อันนี้ผมไปขัดเงามาแล้วนะครับเนี่ย ก็เลยเงาวิบวับเพื่อ มารอเจ้า SubRosa Bitchin ตัวนี้เลย และแน่นอน มึงจะเป็นแฟนเดนตายไม่ได้ ถ้ามึงมาไม่ครบเซตเนี่ย โอ้โห นี่ก็คือชุดลูกปืนนะ SubRosa Bitchin บี บี นะ ยี่สิบสอง มิล ไอตัวเนี้ยตรงรุ่นครับผม Bitchin <laughs> คือโคตรแฟนคลับอะฮะ เออ ครับ แล้วก็บันไดฮะ Shadow Sure Face นะฮะ แล้วก็โซ่ Shadow Supreme นะครับ เฟรม SubRosa Thunderbeat นะ stem Shadow Odin นะ แฮนด์ SubRosa Willyเขานะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์ก็ SubRosa Griffin เบาะ SubRosa Medley นะครับผม ตอนนี้ถ้ามีอะไรที่ไม่ใช่ SubRosa ก็คง เหลือไม่กี่อย่างแล้ว ชุดด้วยคอนี่ของ Merit นะ จริงๆอ่ะมีของ Shadow นะ Shadow ตัวไหนวะ วีตัสมั้ง เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง อ่า อันนี้เป็นชุดถ้วยคอของ Shadow นะครับ ตัวนี้จริงๆอ่ะผมอยากได้ฝาสูงไงที่เป็นของ Shadow แต่ว่ามันไม่มีของหมดนะ แล้วจังหวะไอตอนนั้นอ่ะไอตัวนี้มันหลุดมาพอดีนะ Shadow ตัวนี้ หลุดมาพอดีก็เลยซื้อเลย อืมยังใหม่ๆอยู่เลยครับคือแบบสภาพแบบแกะกล่องอ่ะไอ้เหี้ยแล้วก็ใช้อยู่แบบประมาณเดือนนึง เสร็จแล้วซื้อเฟรม Thunderbeat เขาก็เลยแถมแถมชุดด้วยคอ Merit มาให้ แล้วซึ่งมันเป็นฝาสูงไง ก็เลยใช้ถ้วยคอของ Merit ไปเลยนะ ส่วนตัวนี้ก็เก็บไว้เป็นสำรอง เกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้ว ขาดไม่กี่อย่างฮะยางนี่ก็ได้มือสองมาครับ เป็นยาง Fitbike เอฟ ยู นะฮะ Fitbike Co นั่นเอง แต่ก็คือมันเป็น สองจุดสี่ แล้วก็มันเป็นตัวที่แบดซิมเขาใช้ก็เลยเอามาลองใช้บ้างเผื่อกูจะเล่นเก่งแบบเขาอะไรอย่างงี้ ไม่เกี่ยวนะ เพราะว่ามัน สองจุดสี่ ตัวเก่าใช้ Shadow Contender นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น สองจุดสี่ แทน แบบว่าอยากให้รถมันดูแน่นนะ อืมแน่นแน่นอนนะสัตว์แน่นอกเลยกูราคาแต่ละอย่าง โอเคเดี๋ยวคลิปประกอบนะ เดี๋ยวเราจะมาตัดแยกไปอีกคลิปหนึ่ง หรืออาจจะต่อจากคลิปนี้นะ ซึ่งเดี๋ยว เพราะว่าผมถ่ายเนี่ย ไม่มีสคริปต์นะ ผมถ่ายสดเลยนะครับ เอาแบบอันนี้ว่า มันงามจริงๆเลยดูดิ มันสวยเยอะเหลือเกินเนี่ย มันสวยซะเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไว้แค่นี้ก่อน เพื่อทำการเซลฟี่ <laughs> สามารถเข้าไปติดตามที่ Facebook ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ให้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วย เดี๋ยวผมขอเซลฟี่ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปติดตั้งกัน โอเค คัด